เจอกันอีกแล้วนะครับลูกค้าทุกคนกับทางร้านของเรานะครับทางร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะลูกค้าที่ร้านเราขายเฉพาะกางเกงลีวายมือสองแล้วก็ขายเฉพาะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้ามาดูกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้ซึ่งเป็นสีบลูยีนเข้มเข้มเข้มมากเลยนะฮะลูกค้ากางเกงตัวนี้ใครได้ไปผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะสินค้าจากทางร้านเรานะครับรับประกันคุณภาพสินค้ารับประกันความพึงพอใจของลูกค้านะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆนั่นเองขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง ปลายขา เก้า นิ้ว Made in ศรีลังการาคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะเป็นงานประเทศศรีลังการาคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเข้มสวยเสมอตัวผ่านน้ำไม่น่าจะเกินสองครั้งนะครับกางเกงตัวนี้งานปลายขานะครับปลายขาจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะลูกค้าจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะ เนี่ยนะครับงานปลายขาจะเป็นตะเข็บริมโพงนะฮะ จะเป็นตะเข็บริมโพง สีบลูเข้มๆนั่นเองนะฮะลูกค้าเนี่ยนะฮะ ได้ขอบโพงยังเป็นด้ายสีขาวนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับอย่าลืมนะฮะติดต่อเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้าโดยส่วนตัวผมแล้วผมดูนะกางเกงตัวนี้สีเข้มสวย สวยงามมากๆครับสำหรับคอกางเกงมือสองไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะตรงไซส์ท่านไหนนะครับท่านไหนถูกใจกางเกงตัวนี้นะครับก็สามารถนะฮะกิ้งกลางกันเข้ามานะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นป้ายประเก็นป้ายเรดแท็บอยู่ครบทุกอย่างนะฮะสวยครับสวยเข้มเสมอตัวกางเกงตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยนะครับ เรื่องสีเรื่องคุณภาพกางเกงตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะฮะเห็นไหมฮะสวยสีสวยทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะสวยเข้มเสมอตัวนะครับ ทางร้านของเรานะครับลูกค้าขายของมาก็ยาวนานนะครับทางร้านเราจะมีลูกค้าประจำนะครับที่อยู่กับทางร้านของเราติดตามทางช่องของเราไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube หรือว่า Facebook นะฮะแล้วก็อุดหนุนเราให้ความไว้วางใจกับทางร้านเราอยู่เป็นประจำกับผมเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไว้วางใจให้เรา รับใช้ท่านนะครับอยู่เป็นประจำนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะฮะ แล้วก็ลูกค้าที่ใหม่ๆก็ที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ต้องขอแจ้งนะครับว่าทางร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนมือสองนะครับไม่ใช่กางเกงใหม่นะครับลูกค้า เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านนะครับติดต่อเข้ามาไหนเห็นบอกดูในคลิปเป็นกางเกงใหม่ไม่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทางร้านเราไม่ได้ขายกางเกงใหม่นะครับลูกค้าแล้วก็ ราคากางเกงมือสองเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับลูกค้ากางเกงแต่ละตัวจะราคาไม่เท่ากันนะครับ เราคัดขายตามสภาพนะครับทางร้านค้าเองก็ต้องคัดขายตามสภาพของกางเกงนะฮะจะไม่เหมือนกางเกงใหม่นั่นเองนะกางเกงใหม่จะสามารถตีเป็นราคาเดียวกันได้ทั้งหมดนะครับในล็อตนั้นๆนะฮะ แต่นี่เป็นกางเกงมือสองนะครับเป็นกางเกงที่ผ่านการใช้งานมาบางตัวก็ผ่านการใช้งานน้อยนะครับสภาพยังดียังใหม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยทางเราเองก็ต้องคัดขายตามสภาพนั้นๆนะครับลูกค้า อย่างเช่นกางเกงตัวนี้นะครับ ผมยอมรับว่าสวยนะครับ ถูกใจมากๆเลยนะฮะกางเกงตัวนี้ แต่ไม่ใช่ไซส์ของผมนะฮะจะคนละไซส์กันนะสวยครับกางเกงราคานี้นะครับ ผมดูว่าไม่ได้แพงเลยนะครับลูกค้าต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับลูกค้า ย้ำอีกทีนะฮะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W สามสิบสี่ L สามสิบสี่ นะฮะขนาดวัดจริง L สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง ปลายขา เก้า นิ้ว Made in ศรีลังการาคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณครับ